นิยายเสียงเรื่องขอแค่ได้รัก แต่งโดยกอใจ บทที่ 12 แต่งงาน ตอน 1/2 ในที่สุดชมจันทร์ก็ตกลงทำตามข้อเสนอของพ่อกับแม่ คือยอมไปอยู่กับคุณยายเล็กที่ลอนดอนจนกว่าจะคลอด เพื่อแลกกับการเอาลูกไว้ และการที่แม่ของเธอจะไม่ไปแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์กับพีรพล เด็กสาวรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทุกสิ่งไม่เป็นไปตามที่เธอคาดไว้เลย ตอนที่ตัดสินใจปล่อยให้ตัวเองตั้งท้อง นอกจากเพื่อจะได้ผูกมัดชายคนรักแล้ว เธอก็คิดว่าแม่จะยอมเห็นแก่เด็กที่จะเกิดมา และจะอนุญาตให้เธออยู่กินกับเขาได้อย่างเปิดเผย เธอไม่นึกเลยว่าแม่จะเอาลูกในท้องเธอมาต่อรองในการที่จะให้เธอไปอยู่ไกลห่างจากผู้ชายที่เธอรัก ต่อเมื่อพ่อให้แม่สัญญาว่าหลังจากที่คลอดกลับมาแล้ว ถ้าพีรพลยังจะยินดีรับเธอและลูกไปดูแล โดยที่เขามีหลักมีฐานพอที่จะให้พ่อกับแม่เชื่อได้ว่าจะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ แม่ก็จะไม่ขัดขวางอีกต่อไป ซึ่งแม่ของเธอก็รับปาก และแม้แม่จะบอกว่าที่รับปากก็เพราะมั่นใจว่ากว่าเธอจะคลอด ป่านนั้นพ่อของลูกในท้องของเธอคงหนีไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่มาอยู่รับผิดชอบหรอก แต่เธอเชื่อว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้น เธอจึงยอมทำตามข้อเสนอ เมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มิตรก็พาลูกสาวขึ้นไปพักผ่อนบนห้องนอน จากนั้นเขาก็มาขอคุยกับจันจิราเป็นการส่วนตัว คุณจัน ผมขอโทษนะครับ ที่เคยนอกใจคุณ เขาเริ่มบทสนทนาด้วยคำขอโทษซึ่งมาจากหัวใจของเขาจริงๆ ได้เวลาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเหรอ ไหนบอกมาสิ นอกจากนางผู้หญิงสองคนนั่น คุณยังมีเมียเล็กเมียน้อยที่ไหนอีกหรือเปล่า เธอไม่เชื่อว่าเขาจะมีแค่ที่เธอรู้เพียงสองคนนี้ ที่ผ่านมาผมไม่เคยมีใครเป็นตัวเป็นตนหรอก ก็แค่สนุกกันชั่วข้ามคืนแล้วก็จบๆกันไป พิษณีคือคนแรกที่ผมคบนานประมาณ2 ปีกว่าๆ ผมแอบคบกับเขาตั้งแต่ตอนที่เข้ามาทำงานที่เบญจาแบงคอกได้ไม่นาน ผมบอกเขาเสมอว่าอยากเลิกกับคุณ มันทำให้เขามีความหวัง จนกระทั่งเขาแอบตั้งกล้องถ่ายรูปตัวเขาเองกับผม ตอนไปเที่ยวกันที่หัวหิน แล้วส่งจดหมายให้คุณ อ๋อ จดหมายจากเมียหลวง จันจิรารู้ทันที ว่าเขาหมายถึงจดหมายซองสีเหลืองฉบับแรกที่เธอได้รับ ใช่ เขาต้องการให้คุณขอหย่ากับผม ถึงส่งรูปพวกนั้นมาให้คุณดู ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนทำ ผมกลัวคุณจะจับได้ว่าผู้หญิงในรูปคือเขา ก็เลยขอห่างกับเขาสักพัก แต่พอผมออกจากบ้านนี้แล้วไปพักอยู่ที่โรงแรมได้ไม่นาน ผมก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับอนัญญา มันเป็นจังหวะที่ผมกำลังเหงาพอดี ผมกับอนัญญาเราคบหากันจริง แต่ก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แล้วเราก็ไม่เคยมีอะไรเกินเลยกันเลย คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ เขาเล่าหมดเปลือก งั้นคนที่ส่งจดหมายจากเมียหลวงฉบับที่สองก็คงเป็นพิษณีคนเดิมสินะ นางนั่นคงโกรธที่นอกจากคุณจะไม่หย่ากับฉันแล้ว ยังจะแอบไปคบผู้หญิงคนอื่นแทนมันอีก จันจิราเดาเรื่องได้ทะลุปรุโปร่ง ใช่ แต่คุณอย่าโทษพิษณีเลย ผมเป็นคนผิดเอง ผมให้ความหวังเขามาตลอด ผมบอกเขาว่าจะหย่ากับคุณเพื่อไปอยู่กับเขา อนัญญาก็เหมือนกัน ผมให้ความหวังเขาว่าผมกำลังจะหย่ากับคุณ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเอง อย่าไปโทษผู้หญิงสองคนนั้นเลย เขารู้สึกผิดจริงๆ เพราะจะว่าไปแล้วก็เป็นเพราะความขี้เหงาและไม่รู้จักพอของเขาเองนั่นแหละ ที่ทำให้ผู้หญิงทั้ง3คนต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ตอนทำเขาไม่ได้คิดอะไร รู้สึกสนุกด้วยซ้ำไป แต่เมื่อเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ เขาถึงได้รู้ตัวว่าตนเองเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าคุณแอบนอกใจฉันมาตลอด ฉันนึกไม่ถึงว่าคุณจะมักมากในกามขนาดนี้ แต่จริงๆ ถ้าคุณแค่หาเศษหาเลยไปวันๆ ฉันคงจะพอรับได้ แต่นี่คุณกลับแอบคบผู้หญิงเป็นตัวเป็นตนมานานเป็นปีๆ แบบนี้มันเกินไป นางสองคนนั่นมันมีอะไรดีนักหนา ฉันสู้พวกมันไม่ได้ตรงไหน คุณอย่ารู้เลย มันไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วล่ะ ฉันต้องการรู้ จันจิราพูดเน้นคำ แสดงอำนาจว่าอยู่เหนือเขาเหมือนที่เธอเคยทำมาตลอด มิตรถอนหายใจแล้วชั่งใจอยู่ชั่วครู่ว่าควรจะพูดดีไหม แต่ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว มีอะไรก็ควรพูดกันให้จบวันนี้เลย จะได้ไม่ค้างคา พิษณีเขาไม่มีอะไรเทียบคุณได้หรอกคุณจัน ทั้งชาติตระกูล ฐานะ แล้วก็การศึกษา แต่เขามีในสิ่งที่คุณไม่มี คือความอ่อนหวาน ผู้ชายมักจะชอบอยู่กับผู้หญิงที่อ่อนหวาน นุ่มนวล ช่างเอาอกเอาใจ มากกว่าอยู่กับผู้หญิงที่คอยแต่วางอำนาจ สั่งสั่งสั่งอยู่ตลอดเวลา ที่ผมคบกับเขาได้นาน ก็เพราะเขายอมเป็นที่รองรับอารมณ์ให้ผมเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ผมไม่พอใจคุณที่ชอบพูดจาดูถูกผม ผมก็ไประบายอารมณ์กับเขา เขาเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่มีโต้ตอบให้ผมต้องขุ่นเคืองใจ เขาไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่ผ่านๆมา ที่คบกันเป็นคืนๆ หาความสนุกใส่ตัวแล้วก็แยกย้ายกันไป จันจิรานิ่งอึ้งไป เพิ่งจะรู้ตัวว่าไม่เคยมีความอ่อนหวานให้สามีเลย คอยแต่กดขี่ดูถูกเขา เพราะคิดว่าเขาต้องอยู่ใต้อำนาจไม่กล้าไปไหน เขาคงโกรธแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงต้องไปหาที่ระบายกับผู้หญิงคนอื่น ส่วนอนัญญาเขาก็ไม่ได้มีอย่างที่คุณมี แต่เขามีความสบายใจมาให้ผมทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ เขาทำให้ผมรู้ว่าความสุขบนความเรียบง่ายมันเป็นยังไง เขาไม่เคยขออะไรจากผม ไม่เคยขอเงิน ไม่เคยขอเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หรืออะไรทั้งนั้น นอกจากไม่ขอแล้ว เขายังเป็นผู้ให้ด้วยซ้ำ เขาไม่ได้ให้เงินให้ทองผมอย่างที่คุณให้หรอก แต่คนเราจะเอาเงินเอาทองไปทำไม ถ้าไม่เอาไปซื้อความสุข และในเมื่อสิ่งที่เขาให้ มันคือความสุขโดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ผมก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรอีก สำหรับอนัญญา ผมไม่ได้คบเขาเพราะเรื่องอย่างว่า แต่คบหาเขาด้วยความจริงใจจริงๆ นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณรักนางผู้จัดการขายนั่น จันจิรารู้สึกโกรธขึ้นมาอีกรอบ จากที่เขาเล่ามาดูเหมือนว่าเขาคบหากับพิษณี เพราะเธอคงปรนนิบัติรับใช้เรื่องบนเตียงให้เขาได้อย่างไม่บกพร่อง แต่กับอนัญญาเขากลับบอกว่าคบหาด้วยความจริงใจ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้หญิงหน้าตาซื่อๆ ดูไม่มีสง่าราศีอะไร อีกทั้งความสวยก็ยังสู้เธอและพิษณีไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่กลับมัดใจผู้ชายอย่างเขาไว้ได้ คุณจัน มิตรชั่งใจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพูดอย่างแน่วแน่ว่า ผมจะยอมหย่าให้คุณ อะไรนะ จันจิราถามด้วยเสียงแผ่วเบายิ่งนัก รู้สึกใจหายวูบทันที เธอเคยเรียกให้เขามาเซ็นใบหย่าตั้งหลายต่อหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่มา วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆเขาก็จะยอมหย่าให้ง่ายๆ ผมยอมรับผิดที่นอกใจคุณ และยอมรับว่าที่คุณเคยพูดดูถูกผมไว้ทั้งหมด มันเป็นความจริง ผมใช้เงินเกินตัว และไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้พอจริงๆ แต่ผมก็ไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายถึงขนาดสั่งฆ่าคน และสั่งให้ลูกไปทำแท้งแบบนั้นได้ มิตรรับไม่ได้กับความโหดเหี้ยมของเธอ ตั้งแต่ได้ยินเธอประกาศว่าต้องการให้นักสืบหาคนไปซ้อมผู้ชายที่ลูกสาวหนีไปอยู่ด้วยให้ถึงตาย จนกระทั่งเธอพูดว่าจะให้ลูกสาวไปทำแท้ง เขาก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะทนอยู่กับเธอต่อไปไม่ได้อีกแล้ว จันจิราพูดอะไรไม่ออก รู้สึกจุกอยู่ในอก เธอก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าโหดร้ายขนาดนั้นได้อย่างไร ต่อเมื่อความโกรธบรรเทาเบาบางลง ก็ยังนึกดีใจที่เขาช่วยห้ามปรามไม่ให้เธอทำผิดร้ายแรงถึงกับจะฆ่าคน และที่สำคัญคือจะฆ่าหลานในไส้ตัวเอง แต่ในสายตาของเขาตอนนี้ เธอคงไม่มีอะไรดีอีกแล้ว อีกอย่างตอนที่ผมพูดกับหนูชมให้พิสูจน์รักแท้ ผมก็สะท้อนใจตัวเอง เพราะผมไม่เคยมีความรักที่แท้จริงให้กับคุณเลย ผมผิดเอง ทั้งๆที่ผมรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่น่าจะทนนิสัยคุณได้ แล้วก็รู้ด้วยว่าที่คุณแต่งงานกับผม เพราะต้องการจะเอาชนะผู้หญิงทั้งหลายที่มาติดพันผมตอนนั้น แต่ผมก็แต่ง เพราะหวังจะตกถังข้าวสาร การแต่งงานที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาจากความรัก แถมอยู่ด้วยกันก็ไม่มีความเอื้ออาทรให้กันอีก มันจะมีประโยชน์อะไรที่จะกอดทะเบียนสมรสที่มีลายเซ็นไว้ แต่ไม่มีหัวใจของเราสองคนอยู่ในนั้น แล้วลูกล่ะ หนูชมจะคิดยังไงที่พ่อแม่หย่ากัน คุณก็เห็นแล้วว่ายิ่งเราอยู่ด้วยกัน ก็มีแต่จะทะเลาะกัน มันยิ่งทำให้ลูกมีปัญหา สู้อยู่ห่างๆกัน แต่มีเวลามาให้ลูกมากขึ้นน่าจะดีกว่า แล้วคุณไม่กลัวตกงานเหรอ หางานใหม่ตอนนี้เงินเดือนขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ เมื่อรู้สึกว่าเขาจะจากไปจริงๆ เธอก็เกิดอยากจะยื้อเขาไว้ จึงเอาทั้งเรื่องลูกและเรื่องงานมาอ้าง เผื่อเขาอาจจะอยากกลับไปตัดสินใจใหม่ ผมอยู่ใต้ปีกคุณมานานแล้วคุณจันทร์ ผมเกาะคุณกินอย่างที่คุณว่าจริงๆนั่นแหละ ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องอยู่ด้วยความสามารถของตัวเองสักที จะได้รู้สึกมีศักดิ์ศรีในตัวเองขึ้นมาบ้าง จันจิรานอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงใหญ่ ข่มตาอย่างไรก็ไม่หลับเสียที จึงผุดลุกขึ้นนั่ง นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้ จนกระทั่งมาถึงประโยคสุดท้ายที่มิตรพูดก่อนที่เขาจะออกจากบ้านไป นี่เธอทำให้เขารู้สึกไร้ศักดิ์ศรีถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ทีแรกที่เธอท้าเขาหย่าก็เพื่อจะเอาชนะ เธอต้องการอะไรเธอต้องได้อย่างนั้น พอเขาจะยอมหย่าขึ้นมาจริงๆ เธอก็ควรจะดีใจสิ จะได้สิ่งที่ต้องการแล้วนี่ แต่ทำไมกลับรู้สึกใจหาย เธอไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะเป็นข่าวอื้อฉาวขนาดไหน ทั้งเรื่องหย่ากับสามี และเรื่องส่งลูกสาวไปรอคลอดที่เมืองนอก สนใจแค่ว่า นี่เธอจะต้องอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่นี้คนเดียวเพียงลำพังอย่างนั้นหรือ ความรู้สึกโดดเดี่ยวพุ่งเข้าสู่ห้วงอารมณ์ทันที น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็ซุกหน้าลงกับผ้าห่มหนา ร้องไห้ออกมาอย่างที่ไม่เคยร้องมาก่อน เธอแพ้ อนัญญากลับมาทำงานที่เกสต์เฮาส์ตามปกติได้กว่าสัปดาห์แล้ว หลังจากเหตุการณ์น่าตกใจที่เกิดขึ้นในห้องพักเธอที่กรุงเทพ หญิงสาวกำลังทำงานอยู่เพลินๆ คุณนายสลักก็มาหาเพื่อขอปรึกษาเรื่องสำคัญ แต่งงาน เธอทวนคำที่คุณนายพูดด้วยความตกใจ โอ๊ย อะไรกันอันนา ตะโกนมาซะ ขี้หูฉันกระเจิดกระเจิงหมด คุณนายคนดังเอามือปิดหูไว้ทั้งสองข้าง แหม ก็อันนาตกใจนี่คะ คุณนายไปอยู่กับรุจที่กรุงเทพแค่อาทิตย์กว่าๆ กลับมาก็จะให้จัดงานแต่งกันเลย จู่ๆทำไมถึงยอมให้รุจแต่งกับน้ำหวานแล้วล่ะคะ เธอวางมือจากงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ทันที เพราะถือคติว่างานเผือกเรื่องชาวบ้านคืองานหลักของเธอ ก็ฉันไม่อยากให้หลานฉันมีปัญหานะสิ ปัญหาอะไรคะ เธอถามทันควัน สายตาบ่งบอกความอยากรู้อยากเห็นชัดเจน ก็พ่อแม่หลานฉันเขาทำงานกันทั้งคู่ เวลาจะออกไปทำงานทีก็ต้องเอาลูกไปฝากที่ร้านรับเลี้ยงเด็กที ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เกิดมาแอบหยิกตีหลานฉัน โตมากลายเป็นเด็กเก็บกดจะว่ายังไง ฉันก็เลยจะเอามาเลี้ยงซะเองที่นี่ ฉันมีเวลาเลี้ยงให้เต็มที่เลย แล้วพ่อแม่เขายอมให้เอามาเลี้ยงเหรอคะ ก็ต้องยอมสิ ฉันทำข้อตกลงกับอาตี๋น้อยไว้แล้วนี่ ให้มันกลับมาดูแลกิจการของฉันทั้งหมดที่นี่ และฉันก็จะจัดงานแต่งงานให้มันกับเมีย จะได้ไม่มีใครมาว่าได้ว่าอยู่กันโดยไม่แต่ง ก็ไม่เห็นจะมีใครว่านี่คะ ยกเว้นคุณนายคนเดียวแหละ ประโยคหลังหญิงสาวพูดเบาๆ อะไรนะอันนาฉันไม่ได้ยิน เจ้าแม่ที่ดินด้านหูดี เปล่าค่ะ แล้วจะแต่งเมื่อไหร่ล่ะคะ ได้ฤกษ์มาแล้ว อีก2 อาทิตย์ ก็เลยจะมาบอกให้เธอช่วยเป็นธุระให้หน่อย ว่าจะจัดงานที่ไหนยังไงดี อีก2 อาทิตย์ ทำไมเร็วจังล่ะคะ ทำไม เธอทำไม่ได้เหรอ ไหนเขาว่าเธอเป็นเจ้าแม่นักจัดงานแต่งมือทองไง คุณนายหรี่ตาถาม ทำได้ค่ะ แหม ขนาดงานใหญ่3 งานในวันเดียวอันนายังทำมาแล้วเลย เธออวดซะเลย ก็ดี ฉันจะเชิญแขกสัก1,000 คนนะ ส่วนแขกอาตี๋น้อยกับเมียมันรวมๆกันแล้วคงประมาณ50 คนได้มั้ง แม่ของวรุษกะเกณฑ์เอาเองเสร็จสรรพ โอ้โห แขกคุณนายเยอะกว่าแขกบ่าวสาวตั้งหลายเท่าตัวเลยนะคะเนี่ย อนัญญาหัวเราะ แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนัก เพราะเจองานแต่งงานมาหลายรูปแบบ ที่ผู้มาร่วมงานเป็นแขกของพ่อแม่มากกว่าของบอกบ่าวสาวก็มีให้เห็นบ่อยๆ ก็ใช่นะสิ ก็ฉันมันคนกว้างขวางนี่ ลูกชายคนเดียวแต่งงานทั้งทีจะให้เล็กได้ยังไง คนอย่างคุณนายสลักเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอยู่แล้ว แขก1,000 คนนี่สงสัยคงมาหมดทั้งตำบลเลยนะคะ หมดทั้งตำบลอะไรกัน ต้องพูดว่าหมดทั้งจังหวัดต่างหาก ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะอันนา ว่างานแต่งลูกชายฉันจะต้องยิ่งใหญ่ ไม่แพ้งานแต่งลูกชายผู้ว่า ที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานนี้นะ คนดังอย่างคุณนายสลักจะน้อยหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ได้เป็นอันขาด แขกตั้งเป็นพัน แต่งานจะจัดในอีก2 อาทิตย์ สถานที่อะไรก็ยังไม่ได้เตรียมสักอย่าง อย่างนี้จะพิมพ์การ์ดเชิญทันหรอคะ นักจัดงานแต่งมือทองสงสัย โอ้ย ระดับฉันไม่ต้องพิมพ์การ์ดเชิญหรอกอย่า พวกแขกผู้ใหญ่นี่เดี๋ยวฉันตระเวนเชิญด้วยตัวเองสัก 2-3 วันก็ครบแล้ว ส่วนพวกชาวบ้านชาวช่อง ฉันก็แค่ไปป่าวประกาศที่ตลาดทั้ง2แห่งของฉัน เชื่อเถอะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ข่าวที่ว่าลูกชายคนเดียวของคุณนายสลักจะจัดงานแต่งงาน ก็จะกระพือสะพัดไปทั่วทั้งจังหวัดเองนั่นแหละ ไม่ต้องไปเสียเวลาแจกการ์ดเชิญให้ยุ่งยากหรอก คุณนายคนดังพูดอย่างภูมิใจ ให้มันรู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร นี่ ฉันต้องการให้จัดงานแบบโต๊ะจีนนะ จะได้กินกันอิ่มๆ ไอ้พวกค็อกเทลกินกันกระจุ๋มกระจิ๋มฉันไม่เอาหรอกนะ เดี๋ยวจะมาพูดกันลับหลังว่าคุณนายสลักเลี้ยงไม่ดีขี้เหนียว เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าคุณนายสลักไม่มีวันยอม ค็อกเทลก็จัดให้กินอิ่มได้ค่ะ มีซุ้มข้าวมันไก่ ซุ้มก๋วยเตี๋ยวเรือ จัดอาหารหนักไว้เป็นซุ้มๆก็ได้ ค็อกเทลมันดีตรงที่ใช้พื้นที่น้อยค่ะ ไม่ต้องจัดโต๊ะนั่งจุแขกได้เยอะ โอ้ยไม่เอาไม่เอา ยืนกินมันจะไปอร่อยอะไร เอาโต๊ะจีนนี่แหละฉันชอบ แล้วจะไม่ถามบ่าวสาวเขาหน่อยหรือคะ ว่าพวกเขาอยากได้งานแต่งแบบไหน ไม่ต้องถามหรอก ฉันเป็นคนจัด ฉันเป็นคนจ่าย แขกก็แขกของฉันเกือบทั้งหมด ถ้าอาตี๋น้อยกับเมียมันสนใจเรื่องงานแต่ง มันก็คงจัดงานกันไปนานแล้วล่ะ คุณนายพูดอย่างมั่นใจ ที่เขาไม่แต่งก็เพราะเกรงใจคุณนายนั่นแหละ อนัญญาพูดเบาๆอีกแล้ว เอ๊ะ อันนานี่ยังไง อย่ามากวนให้เสียเรื่องสิ คนหูดีก็ได้ยินอีกแล้ว โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ้าจะจัดแบบโต๊ะจีนก็ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยนะคะ เพราะแขกรวมกันแล้ว1,000 กว่าคนก็ต้องใช้ประมาณ100โต๊ะ และต้องเผื่อๆไว้อีกสัก 7-8 โต๊ะ เพราะงานแต่งลูกชายคุณนายสลักทั้งที คงมีคนอยากมาเยอะแหละค่ะ เอาไงดี หญิงสาวกำลังใช้ความคิด ถ้าเป็นที่โรงแรมจำนวนแขกขนาดนี้ แถมจัดแบบโต๊ะจีนอีก เปิดห้องบอลลูมห้องใหญ่ก็จบ แต่ที่จังหวัดนี้โดยมากเขาจะจัดงานกันที่หอประชุมของโรงเรียนประจำจังหวัด แต่นั่นคงจะธรรมดาไปสักหน่อยสำหรับเจ้าแม่ที่ดินอย่างคุณนายสลัก อีกอย่างจัดงานทั้งทีมันควรจะได้ผล2ต่อ จึงเสนอไปว่า อันนาว่าจัดที่ลานกิจกรรมหน้าเกสต์เฮาส์ดีไหมคะ พื้นที่กว้างขวาง มีเวทีพอดีเลยด้วย ยิ่งตอนนี้หน้าหนาวอากาศก็ดี แล้วยังได้โอกาสเปิดเกสต์เฮาส์ให้คนเข้าเยี่ยมชมไปในตัว จัดเป็นธีมวัฒนธรรมไทย ให้แขกเหรื่อมาถ่ายรูปกับห้องแถวเรือนไม้โบราณ ถ่ายรูปกับเกสต์เฮาส์บ้านทรงไทย แล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศงานแต่งงานแบบไทยๆ เผื่อพวกเขาเอารูปไปลงในสื่อออนไลน์ ก็เป็นการช่วยโปรโมทสถานที่ได้อีกแรง ถือเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะคะคุณนาย ไหนๆบ่าวสาวก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในงานนี้อยู่แล้ว อนัญญาก็จะจัดให้ผลประโยชน์สูงสุดไปอยู่ที่เจ้าของงานอย่างคุณนายสลักเลยก็แล้วกัน เออ เข้าท่าเข้าท่า คุณนายเจ้าของงานคิดตามด้วยแววตาเป็นประกาย เป็นทั้งงานแต่งเป็นทั้งงานโปรโมทสถานที่ ฉันจะได้โฆษณาซะเลยว่าที่นี่จะเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเรา แหม ฉันนี่เลือกปรึกษาคนไม่ผิดจริงๆ งั้นเธอช่วยจัดการด้วยแล้วกันนะ จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็เขียนคร่าวๆมาให้ฉันดูนะ อาม่า เด็กชายตัวขาวจั๊วโผล่หน้ามาเรียกคุณย่าของเขาที่หน้าประตู ทำให้คนเป็นย่าต้องหยุดบทสนทนา แล้วหันมาสนใจหลานชายตัวน้อย เห็นหลานรักวิ่งตุปัดตุเป๋จะเข้ามากอด คุณนายจึงย่อตัวรอรับ พอเขาวิ่งมาถึงเธอก็อุ้มเขาเข้าสู่อ้อมอกทันที มาแล้วเหรออาศีล กินอะไรมาหรือยัง นี่แน่ขอหอมหน่อย เธอกอดรัดฟัดเหวี่ยงหลานชายตัวน้อยจนเขารู้สึกจักกะจี้ จึงหัวเราะออกมาเสียงดัง น้องศีลไหว้คุณอาม่าหรือยังลูก แม่สอนแล้วใช่ไหมว่าเจอผู้ใหญ่ให้ทำยังไง ทุจ้าก่อนเร็วลูก น้ำหวานซึ่งเดินตามมาทีหลัง สอนลูกชายแล้วหันไปยกมือพนม ก้มลงไหว้แม่สามีอย่างงดงาม ทำให้ลูกชายตัวน้อย ยกมือไหว้ตามไปด้วย คุณนายสลักมองอากับกิริยาการไหว้ของลูกสะใภ้ด้วยสายตาพึงพอใจ นึกถึงวันแรกที่เข้าไปอยู่บ้านลูกชายที่กรุงเทพ เพราะหวังจะได้ใกล้ชิดหลานรัก ทำให้เธอได้เห็นความเป็นแม่บ้านแม่เรือนของน้ำหวาน ที่เก็บกวาดบ้านช่องไว้อย่างระเบียบเรียบร้อย แม้จะต้องทำงานนอกบ้าน แต่งานในบ้านหญิงสาวก็ไม่บกพร่อง อีกทั้งยังเห็นความเอื้ออาทรของภรรยาลูกชายเธอ ที่ดูแลเอาใจใส่สามีและลูกตัวน้อยอย่างดีเยี่ยม ตั้งแต่รีบตื่นนอนมาหุงหาอาหารเช้า พาลูกน้อยอาบน้ำแต่งตัว พอเลิกงานก็กลับมาทำอาหารเย็นให้ทุกคนรับประทาน และยิ่งเมื่อเห็นวรุษคอยช่วยโน่นช่วยนี่ ไม่ได้ปล่อยให้ภรรยาทำอยู่คนเดียว เธอก็ยิ่งเอ็นดูครอบครัวนี้มากขึ้น แต่ที่คุณนายชื่นชมที่สุดก็คือ ความใจเย็นและอดทนในการพร่ำสอนลูกชายตัวน้อย ที่บางครั้งก็ดื้อเหลือเกินของ น้ำหวาน จำ3ข้อที่แม่สอนได้ไหมครับน้องศีลมีอะไรบ้างเอ่ย น้ำหวานถามลูกชายตัวน้อยที่ยังอยู่ในอ้อมแขนของคุณนายสลัก สวัสดี ขอบคุณ ขอโทษ ครับ เด็กน้อยจำได้ทุกข้อแต่ยังพูดได้ไม่ชัด ดีมากครับ การรู้จักสวัสดี ขอบคุณ และขอโทษ แสดงถึงความเป็นคนอ่อนน้อม คนแบบนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนเขารักเขาเอ็นดูนะครับ ครับ เด็กชายพยักหน้าพร้อมยิ้มตาหยี แหม ทีนี้ล่ะครับทันทีเลย แล้วทีแรกตอนเจอคุณอาม่าทำไมไม่สวัสดี ทำไมต้องให้แม่เตือนด้วยล่ะครับ น้ำหวานดุลูกชายแบบไม่จริงจังนัก เอาน่าอาน้ำหวาน เด็กมันก็มีหลงมีลืมกันบ้างไม่เป็นไรหรอก คุณนายสลักพูดเสียงอ่อนไม่ถือสาที่หลานชายลืมไหว้ในตอนแรก ค่ะม้า แต่น้ำหวานก็อยากจะคอยเตือนแกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแกจะจำได้ ก็ดี มันเตือนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้เองเนาะ อาศีลเนาะ ประโยคหลังคนเป็นย่า หันไปพยักพเยิดกับหลานชาย จากนั้นก็จับเด็กชายฟัดไปทั่วทั้งตัวด้วยความหมั่นเคี้ยว อนัญญายืนตกใจจนตาถลือกถลน เมื่อกี้คุณนายสลักพูดคุยกับน้ำหวานหรือนี่ ทีแรกเธอนึกว่าคุณนายแค่ยอมให้วรุษแต่งงานกับน้ำหวาน เพราะอยากอยู่ใกล้หลาน แต่คงยังปั้นปึงกับลูกสะใภ้อยู่ ที่ไหนได้คุยกันดิบดีเสียแล้ว ต้องขอบคุณความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องศีลจริงๆ เพราะตั้งแต่วันที่เธอนำเด็กน้อยมายัดเยียดให้คุณนายสลักเลี้ยงอยู่ครึ่งค่อนวัน หลังจากนั้นคุณนายก็หลงหลานชายจนต้องไปหาที่กรุงเทพ ไปอยู่เสียเกือบ10วัน กลับมาก็มาพูดเรื่องจะจัดงานแต่งให้ลูกชายนี่แหละ เธอคิดว่าเด็กนี่นอกจากจะเป็นโซ่ทองคล้องใจพ่อแม่แล้ว ยังเป็นตัวเชื่อมผูกใจปู่ย่าตายาย และคนรอบข้างได้ด้วย อย่าว่าแต่พวกเขาซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันเลย ขนาดเธอที่เป็นคนนอกยังหลงรักน้องศีลเข้าไปเต็มๆเหมือนกัน ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องศีลทำให้บางครั้งอนัญญาก็แอบนึกอยากมีลูกกับเขาบ้าง แต่จะมีกับใครล่ะ ถามถึงตรงนี้ก็มีใบหน้ากวนๆของผู้ชายหน้าคุ้นโผล่ขึ้นมา แต่เธอก็รีบสะบัดหัวให้ภาพใบหน้านั้นหลุดออกจากสมองโดยเร็ว จู่ๆมันนึกถึงหน้ากวินทำไมเนี่ย เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ คุณนายสลักพาน้องศีลออกไปเดินเล่นที่ลานเวทีการแสดง อนัญญาจึงอดที่จะถามไถ่น้ำหวานด้วยความอยากรู้อยากเห็นไม่ได้ ว่าตกลงเรื่องมันเป็นมายังไง ทำไมคุณนายถึงได้ยอมรับน้ำหวาน และจะจัดงานแต่งให้รวดเร็วนัก วันแรกที่ม้าไปที่บ้าน แหม เดี๋ยวนี้เรียกคุณนายว่าม้าแล้วนะ คนอยากรู้อยากเห็นอดแซวไม่ได้ ก็ม้าแกบอกให้เรียกเหมือนที่รุดเรียกน่ะ น้ำหวานยิ้มเขินก่อนพูดต่อ ม้าถามว่าระหว่างวันตอนที่รุดกับเราไปทำงานแล้วใครเลี้ยงน้องศีล พอตอบว่าเอาไปฝากสถานรับเลี้ยงเด็ก แกก็โวยวายใหญ่เลย บอกว่าไม่ไว้ใจ กลัวดูแลน้องศีลไม่ดี จริงๆ พวกเราก็ไม่อยากเอาลูกไปฝากสถานเลี้ยงเด็กหรอก แต่มันจำเป็น เพราะถ้าเอาไปฝากพ่อแม่เรา เราก็เกรงใจคุณท่านเจ้าของบ้าน เพราะพ่อแม่เราก็ยังอาศัยคุณท่านอยู่ อีกอย่างพวกเขาก็แก่มากแล้ว วิ่งตามน้องศีลไม่ไหวแน่ๆ แล้วสถานเลี้ยงเด็กเขาดูแลน้องศีลไม่ดีอย่างที่คุณนายกลัวจริงหรือเปล่า อนัญญาถาม ไม่จริงหรอก เรากับรุธหาข้อมูลมาเยอะ ถามพ่อแม่คนอื่นๆ เขาก็บอกว่าที่ที่เราเลือกน่ะ ดีที่สุดในระแวกบ้านเราแล้ว เพราะเขารับเด็กไม่มาก เลยมีเวลาดูแลเอาใจใส่เด็กทั่วถึง เราเคยแอบดู ก็เห็นว่าพี่เลี้ยงเด็กน่ารัก และรักเด็กกันทุกคน แต่ม้าบอกว่าไม่มีใครจะดูแลลูกหลานได้ดีเท่ากับคนในสายเลือด คุณนายก็เลยเสนอจะเลี้ยงน้องศีลให้ แต่น้ำหวานกับรุธต้องกลับมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม อนัญญาเดาเรื่องต่อได้ไม่ยาก ใช่ ที่แรกรุธก็คิดหนักเหมือนกัน แต่พอเราบอกว่ารุธก็ได้ทำงานตามที่ตัวเองฝันไว้ คือเป็นวิศวกรมาเป็น10 ปีแล้ว ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะมาทำอะไรตามใจแม่บ้าง คือมาช่วยดูแลกิจการตลาด2แห่งและห้องแถวเรือนไม้ของคุณนายน่ะหรอ ใช่ แล้วก็ที่ดินอีกแปลงที่ม้ามีโครงการจะสร้างอเวนิวด้วย พอรุธรู้ว่าม้ามีโครงการจะทำอเวนิวเขาก็อยากทำ เขาเลยตกลงลาออกจากงานและจะกลับมาอยู่ที่นี่ มาทำงานให้ม้าเต็มตัวเดือนหน้านี้แหละ แล้วน้ำหวานล่ะต้องออกจากงานด้วยใช่ไหม ถ้าจะกลับมาอยู่ที่นี่กัน โปรดติดตามตอนต่อไป สนใจสั่งซื้อนิยายของกอใจ หาซื้อได้ที่เว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ